อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ดิฉันนางสาวฟาริดาเปาะแตนะคะ ผู้รับผิดชอบกิจกรรมโรงเรียน10 บาท ค่ะสำหรับกิจกรรมโรงเรียน10 บาท นะคะ เกิดขึ้นเนื่องจากเดิมทีเนี่ยโรงเรียนบ้านบาเลาะจะมีกิจกรรมสหกรณ์เพื่อขายขนมให้กับนักเรียน ทีนี้ นักเรียนก็จะมาซื้อขนมที่สหกรณ์ในช่วงเวลากลางวัน จากนั้นครูก็ได้เล็งเห็นถึง ความเหลื่อมล้ำของการซื้อขนมของนักเรียนก็คือจะมีนักเรียนอยู่2กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือมีเงินซื้อขนมได้ และกลุ่มที่2ก็คือไม่มีเงินซื้อขนม ซึ่งกลุ่มที่2จะมีจำนวนนักเรียนมากกว่ากลุ่มแรก จากนั้นนะคะคณะครูจึงร่วมประชุมปรึกษาหารือกับผู้บริหารนะคะเพื่อดำเนินกิจกรรมโรงเรียน10 บาทขึ้น โดยจะมีครูเวรประจำวันเป็นผู้รับผิดชอบในการซื้ออาหารเบรกและ ทำขนมทำน้ำหวานให้กับนักเรียนนะคะ ในการนี้ทางโรงเรียนบ้านบาเลาะได้ดำเนินการกิจกรรมโรงเรียน10 บาท ซึ่ง ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองทำให้โครงการนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ อีกทั้งยังช่วยลดปริมาณขยะในโรงเรียนด้วย และ ยังเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับโรงเรียนอื่นๆได้ตลอดมา ขอบคุณค่ะ
Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ก็อยากขอบคุณทางโรงเรียนบ้านบาเลาะที่จัด ให้มี เขาเรียกอะไรอ่ะ ขนมเบรก10 บาทนั้นทำให้ ช่วยพ่อแม่ได้เยอะเลย ประหยัดเงินได้เยอะ แล้วก็ทำให้เด็กๆอิ่มได้อาหารที่มีประโยชน์ ก็ทำให้เด็ก มีตังค์กับไม่มีตังค์คือได้กินเหมือนกัน สำหรับคนที่ไม่มีงบก็ ถือว่าเป็นการดีคือพกเงินแค่วันละ20 บาท แล้วก็มีเงินเก็บให้เด็กนักเรียนด้วย ได้กินอาหารเบรกด้วยทำให้ กินอิ่ม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาริยาซาซู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งกินนอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต3ค่ะ ค่ะ จากการที่ดิฉันได้เข้าไปศึกษาดูงานกิจกรรมโรงเรียน10 บาทของโรงเรียนบ้านบาเลาะนะคะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อแก้ปัญหาภาวะทุกข์ของนักเรียนนะคะ ซึ่งพบว่าโครงการนี้นะคะ ดิฉันรู้สึกประทับใจมากนะคะ แล้วก็ขอชื่นชมผู้บริหารและคณะครูนะคะ ที่ได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมา เนื่องจากว่าโครงการนี้นะคะนักเรียนเนี่ยได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ได้รับสารอาหารครบถ้วนนะคะ อีกทั้งเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ลดความเหลื่อมล้ำของนักเรียนในโรงเรียนได้เป็นอย่างดี เนื่องจากว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับประทานอาหารคนละ 10 บาทเท่าเทียมกันนะคะ ซึ่ง ส่วนตัวนะคะยังไม่เคยพบ โรงเรียนที่ดำเนินกิจกรรมในลักษณะนี้มาก่อนนะคะก็ขอชื่นชมนะคะแล้วก็ถือว่าสิ่งที่โรงเรียนได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมา เป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะอย่างแท้จริงค่ะก็ ขอชื่นชมนะคะโรงเรียนบ้านบาเลาะทุกคนเลยค่ะขอบคุณค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ กับผมนายอาริฟมหามะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปายอ นะครับ ก็ จากที่กับผมได้ไปศึกษาดูงานโครงการ10 บาทโรงเรียนบ้านบาเลาะ จะเห็นได้ว่าเป็นโครงการที่สามารถแก้ปัญหา ภาวะทุพโภชนาการของนักเรียนได้เป็นอย่างดี นักเรียนทุกคนได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์เท่าเทียมกัน ถือเป็นโครงการที่ น่าส่งเสริมและน่ายินดีกับนักเรียนทุกคน ที่ได้มาเรียนโรงเรียนบ้านบาเลาะ และน่าชื่นชมผู้บริหารโรงเรียนที่มีแนวคิดแนววิธีการแก้ปัญหานักเรียนทุกคนได้เป็นอย่างดียิ่ง ขอบพระคุณครับ